ข้อที่ผมจะพูดก็เป็นหัวข้อนี้นะครับก็คือว่า พระคุณของพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของเรา พระคุณของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของเรานะครับหรือว่าหลายๆครั้งเนี่ยเมื่อเราทำอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นความผิดพลาดเนี่ยเราทำอะไรที่เราผิดพลาดไปเราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับ เอ่อสาเหตุหนึ่งที่เรารู้สึกแย่กับตัวเองเพราะเพราะเพราะว่าเราเนี่ยคิดว่า ชีวิตของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ถ้าเราทำสิ่งที่ดีมันก็จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าเราทำในสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่ควรทำก็จะส่งผลดีกับชีวิตเราชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วเราก็คิดว่าถ้าเกิดเราทำในสิ่งที่ผิดพลาด ทำในสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย ก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันมันแย่ลงเราก็รู้สึกว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะดีหรือว่าจะเลวจะเลว จะจะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะครับว่าเรากระทำสิ่งที่ ที่ถูกที่ควรหรือว่าไม่ถูกหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเราเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยแต่แค่แค่ส่วนเดียวนะครับ และเป็นส่วนที่เล็กกว่าแต่ว่าชีวิตของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับพระคุณของพระเจ้าเป็นส่วนที่มากกว่าคือชีวิตของเราจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับผลการกระทำของเราก็ใช่แต่ก็เป็นส่วนที่เล็กกว่าแต่ชีวิตของเราจะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับพระคุณของพระเจ้ามากกว่านะครับ แล้วก็พระคุณของพระเจ้าก็ส่งผลมากมายกว่าผลของการทำผิดที่เราทำไปนะครับ พระเจ้าก็เพิ่งใช้ สองเหตุการณ์ในในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อสอนผมนะครับสองเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญให้ความสำคัญมากๆอาจจะเป็นความผิดพลาดที่พี่น้องดูแล้วไม่น่าจะ แย่อะไรแต่ว่าเพราะว่าสองเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญมากๆมันก็ส่งผลกับความรู้สึกของผมค่อนข้างมากนะครับคือผมเนี่ยจบเศรษฐศาสตร์มาผมให้ความสำคัญกับการใช้เงินอย่างถูกต้องการใช้เงินจะต้องถูกต้องจะต้องคุ้มค่าผมก็มีการวางแผนการใช้เงินเนี่ยเป็นอย่างดีดังนั้นผมก็ ก็จะทำให้ตัวเองแน่ใจว่าทุกๆเงินที่จ่ายไปเนี่ยมันใช้อย่างถูกต้องอย่างถูกควรและก็คุ้มค่าด้วยนะครับ เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ารถเก๋งคันเก่าของผมเนี่ยแอร์มันไม่เย็นผมก็เลยต้องไปเติมน้ำยาแอร์นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็มีร้านที่ผมมักจะไปเติมน้ำยาแอร์อยู่ร้านหนึ่งซึ่งอยู่ไกลมากๆแล้วผมก็รู้ว่าร้านเนี้ยเก่งมากๆทุกๆครั้งที่ไปเติมน้ำยาแอร์ไปให้เขาแก้เรื่องแอร์ให้ ก็ราคาก็ไม่แพงสมเหตุสมผลแล้วก็แก้ไขได้ดีทุกครั้งแต่ร้านเนี้ยมันอยู่ไกล ผมก็ขี้เกียจที่จะไปนะครับวันหนึ่งผมขับไปแถวคลองชนเนี่ยก็ขับผ่านไปเห็นร้านร้านหนึ่งมีป้ายว่าเติมน้ำยาแอร์รถยนต์ก็จอดเลยนะครับก็เรียกเข้ามาเติมน้ำยาแอร์ ผมคิดว่าเขาใช้เครื่องมือที่ไม่ถูกต้อง คือคือในในคอมเพรสเซอร์แอร์มันก็มีแรงดันนะครับ ถ้าใช้เครื่องมือที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมก็คิดว่าจะทำให้ไอ้น้ำยาที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมันไหลรั่วออกมาแทนที่จะเพิ่มเข้าไป เขาใช้เครื่องมือที่ไม่ถูกต้องปรากฏว่า พอผมเสียตังค์ไปสี่ร้อยบาท ผมรถของผมก็ร้อนขึ้นกว่าเดิมอีก ก็คือว่าแทนที่จะเสียแล้วมันมันเย็นขึ้น ปรากฏว่าเสียสี่ร้อยบาทไปมันก็แย่ยิ่งกว่าเดิมอีก ผมเนี่ยซึ่งซึ่งโดยธรรมชาติเป็นคนที่รู้สึกว่าเราต้องใช้เงินให้คุ้มค่า ผมก็รู้สึกแย่มากๆที่ผมเสียสี่ร้อยบาทนี้ไป มันก็ทำใจไม่ได้นะครับ ที่มันทำใจไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการใช้อย่างไม่คุ้มค่า จริงๆเนี่ยถ้าผมก็มาคิดดู ถ้าสี่ร้อยบาทเนี่ยผมเอาไปให้คนฟรีๆเนี่ยผมยังรู้สึกดีกว่า เพราะว่าเป็นการช่วยพี่น้องที่ลำบาก ถ้าผมเอาสี่ร้อยบาทมาให้พี่น้องที่ที่ลำบากเนี่ยผมผมยังรู้สึกดีกว่าไปเติมน้ำยาแอร์แล้วรถรถมันร้อนขึ้นซะอีก หรือว่าถ้าทำหายเนี่ยยังรู้สึกดีกว่าสิเพราะว่ามันไม่มีอะไรเสียหายกับชีวิต แต่ว่าเสียไปสี่ร้อยบาทแล้วรถก็ร้อนขึ้น ก็รู้สึกแย่มากๆกับการใช้เงินของผมนะครับ ผมมาคิดในใจสี่ร้อยบาทแต่จริงๆแล้ว อาจจะคิดว่าไม่เยอะ แต่ว่าลูกผมไปเรียนเนี่ยค่าอาหารกลางวันวันละยี่สิบบาท เดือนหนึ่งก็สี่ร้อยบาท อันนี้มันคืออาหารกลางวันของลูกผมหนึ่งเดือน มันคือของเล่นของลูกผมสองชิ้น มันคือนมของลูกผมสี่ขวด ผมก็รู้สึกเสียดายที่การใช้สี่ร้อยบาทนี้มันไม่คุ้มค่าอย่างยิ่ง ก็รู้สึกโมโหตัวเองรับไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยถามพระเจ้า พระองค์มีอะไรจะสอนลูกเนี่ย พระเจ้าก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย พระคุณของพระเจ้าในการดูแลผมเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าเงินที่ผมใช้อย่างผิดพลาดไปซะอีก แล้วพระเจ้าก็ถามว่า แล้วเจ้าเรียนรู้อะไรล่ะ ผมก็บอกว่าเรียนรู้แล้วว่าร้านแอร์ไหนควรไปไม่ควรไป อันนี้แหละเป็นการใช้ต่อไปนี้ผมก็จะไปร้านแอร์ที่ผมแน่ใจเท่านั้น พระเจ้าก็บอกผมว่าคนเราเนี่ยก็ผิดพลาดได้ แต่พระคุณของพระเจ้าเนี่ยก็ยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของเรา ถามว่าผมรับผลไหมเสียไปสี่ร้อยบาท ก็รับผลสิก็เงินหายไปสี่ร้อยบาท แทนที่จะเอาเงินนี้ไปใช้อย่างอื่นที่ถูกที่ควรก็ใช้ไม่ได้ มันก็รับต้องรับผลนะครับ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระคุณของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของเราครับ เดี๋ยวจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ที่ผมจะเล่าให้ฟังอีกนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเออผมก็ได้ใช้เวลากับพระเจ้าบ้างนะครับ อ่านเรื่องเกี่ยวกับกฎบัญญัติ กฎบัญญัติเนี่ยพูดง่ายๆก็คือมันคือมาตรฐานความดีของพระเจ้า กฎบัญญัติเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ให้กับคนของพระเจ้าก่อนพระเยซูมา มันหมายถึงมาตรฐานความดีของพระเจ้า ถ้าคนเราทำในสิ่งที่กฎบัญญัติบอกไว้ได้ เราก็ดีถึงมาตรฐานของพระเจ้า ถ้าเราทำไม่ได้ เราก็ดีไม่ถึงมาตรฐานของพระเจ้า ทีนี้ในโรมนะครับมามาดูกันในโรมบทที่เจ็ดนะครับ โรมบทที่เจ็ดข้อสิบสี่ สิบห้านะครับโรมบทที่เจ็ดข้อสิบสี่ สิบห้าอาจารย์เปาโลก็เขียนอย่างนี้นะครับว่า เราทราบว่ากฎบัญญัติเป็นฝ่ายวิญญาณ คือกฎบัญญัติเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีพูดถึงสิ่งที่ดี ที่ดีถึงมาตรฐานของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นฝ่ายวิญญาณคือข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่ไม่ดี ข้าพเจ้าถูกขายให้ตกเป็นทาสของบาปข้อสิบห้าข้าพเจ้าไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าพเจ้าทำอยู่เพราะสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการทำนั้นข้าพเจ้าไม่ทำแต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดอาจารย์เปาโลบอกว่าไอ้สิ่งดีๆที่กฎบัญญัติเขียนไว้ให้ให้แกทำเนี่ยแกก็ทำไม่ได้ สิ่งที่แกทำสิ่งที่แกอยากทำก็คือสิ่งที่กฎบัญญัติบอกว่าอย่าไปทำ ในข้อสิบแปด สิบเก้านะครับในข้อสิบแปด สิบเก้า ในโรมบทที่เจ็ดเหมือนกัน ข้าพเจ้าทราบว่าฝ่ายเนื้อหนังในตัวข้าพเจ้านั้นไม่มีอะไรดีเลยด้วยว่าข้าพเจ้าต้องการทำความดีแต่ไม่สามารถทำได้ ด้วยว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าทำไม่ใช่สิ่งดีอันเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการทำแต่กลับสิ่งทำสิ่งชั่วร้ายที่ไม่ต้องการทำเรื่อยไป แต่เปาโลก็พูดซ้ำซ้ำเดิมนะครับว่าสิ่งดีๆที่เขียนในกฎบัญญัติเนี่ยที่แกอยากทำเนี่ยแกทำไม่ได้สิ่งที่แกทำและอยากทำก็คือสิ่งที่กฎบัญญัติบอกว่าอย่าไปทำ ยี่สิบสองดูข้อยี่สิบสองนะครับโรม ด้วยว่าส่วนลึกในใจของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้ายินดีในกฎบัญญัติ แกอ่านกฎบัญญัติแกก็รู้สึกดีว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำข้อยี่สิบสามแต่ข้าพเจ้าเห็นกฎอื่นในตัวข้าพเจ้าซึ่งเป็นกฎที่ต่อต้านกับกฎบัญญัติที่ความคิดของข้าพเจ้าเห็นดีด้วย และทำให้ข้าพเจ้ามาเป็นเชลยของกฎแห่งบาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นคนมีทุกข์อะไรเช่นนี้ใครจะช่วยชีวิตข้าพเจ้าจากร่างของความตายนี้ อาจารย์เปาโลก็บอกว่าถึงแม้ว่าความคิดของแกเนี่ยแกจะเห็นดีเห็นงามว่าสิ่งที่กฎบัญญัติบอกให้ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ในใจของแกเนี่ย ใจเป็นทาสของความบาปแกก็เลยทำในสิ่งที่กฎบัญญัติบอกว่าอย่าทำเรื่อยไป แกก็รู้สึกทุกข์ใจมากนะครับ ผมก็เห็นว่าเรามนุษย์ทุกคนก็เป็นอย่างนี้ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ทำในสิ่งที่กฎบัญญัติบอกว่าไม่ดีไปถึงสองข้อนะครับ คือกฎบัญญัติก็บอกว่า พ่อเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูลูกให้ให้เติบโตในทางของพระเจ้าจะต้องสะท้อนพระเจ้าให้ลูกเห็น แล้วก็อีกข้อหนึ่งบอกว่าเราอย่าฟังความข้างเดียว คือถ้าเกิดมีคนกล่าวหาว่าคนไม่ดีเนี่ยเราอย่าฟังความข้างเดียวปรากฏว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนเย็นๆผมก็ไปรับนาธานที่โรงเรียนนะครับนาธานก็เล่นกับเพื่อนผมก็รอเขาอยู่ ปรากฏว่าเพื่อนนาธานสามคนมาหาผมบอกว่านาธานเนี่ยไปผลักเด็กอีกคนหนึ่ง แล้วนาธานก็เดินมาผมก็ ผมก็แบบว่าปฏิกิริยาผมก็คือว่าทำไมนาธานทำตัวอย่างนี้ ก็คือสีหน้าและอาการเนี่ยบอกเลยว่าทำไมลูกถึงทำผิดอย่างที่เพื่อนบอกมา ผมก็ฟังความข้างเดียวผมยังไม่ถามนาธานเลยว่านาธานเรื่องราวเป็นยังไงนะครับแล้วผมก็สิ่งที่ผมพูดกับเขาคือว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ เอ่อ ปรากฏว่า เมื่อเมื่อเมื่อได้คุยทีนี้พอพอนาธานผมก็มองว่าทำไมเขาไม่ดีนะครับทำไมเขาทำตัวอย่างนี้ผมก็มีการลงโทษเข้าไปเล็กน้อยที่เขาเอ่อไปผลักเพื่อนแล้วก็ทำตัวไม่ดีเหมือนที่เพื่อนกล่าวหามาแล้วเขาก็เลยงอนผมไปนะครับ ตอนหลังพอขับรถมาก็เลยได้ได้มีเวลาโอกาสถามทำไมนาธานทำอย่างนั้นล่ะ นาธานบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนเพื่อนน่ะเขาทำไม่ดีกับนาธานก่อน แล้วไอ้สิ่งที่เพื่อนทำไม่ดีกับนาธานน่ะ ก็เยอะด้วยผมก็เลยเข้าใจเลยว่าที่เขาผลักเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล นาธานก็ถามผมว่า พ่อคิดว่าเพื่อนที่มาฟ้องน่ะเป็นเด็กดีใช่ไหม แล้วนาธานน่ะผลักเพื่อนใช่ไหม เขาก็พูดด้วยความน้อยใจสิ่งที่เขาพูดก็คือว่าพ่อคิดว่าคนที่มาฟ้องน่ะเป็นเด็กดีแล้วพ่อก็เชื่อว่านาธานเป็นเด็กไม่ดีใช่ไหมผมก็รู้สึกเจ็บปวดในใจมากที่ผมเป็นพ่อที่เหยมากคือว่าไม่ได้สะท้อนลักษณะของพระเจ้าคือถ้าเกิดผมเป็นพ่อที่สะท้อนพระเจ้าเนาะพอพอเพื่อนนาธานมา มากล่าวหาเขาเนี่ยผมควรจะดึงเขาไปแล้วถามว่าเป็นยังไงและพยายามจะเข้าใจเขาแต่ผมทำผิดกฎบัญญัติเพราะว่าผมฟังความข้างเดียวแล้วก็ไปลงโทษลูกตัวเองเลย แล้วทำให้ลูกก็เห็นว่าเออผมเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับเขานะครับ ผมก็เลยเห็นว่าผมก็เลยฟังความข้างเดียวแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือช่วยลูกเห็นพระเจ้าแต่ผมคิดว่าถ้าผมเป็นอย่างเงี้ยลูกคงไม่ค่อยเห็นคงไม่ค่อยจะเห็นพระเจ้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่เข้าใจเราแต่ผมเนี่ยไม่ได้พยายามจะไปเข้าใจเขา แต่พอเขาพูดอย่างนั้นผมก็รู้สึกก็รู้สึกเสียใจอยู่นะครับเพราะว่าคือเรื่องเงินผมให้ความสำคัญเนาะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญก็คือการเป็นพ่อรู้สึกโอ้เรารู้สึกล้มเหลวอยู่ พระเจ้าก็พูดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระคุณของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของผม คือพระคุณของพระเจ้าต่อชีวิตนาธานเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของผมในการเป็นพ่อ คือผมเนี่ยเมื่อก่อนผมก็คิดว่านาธานจะเป็นเด็ก ยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าผมเป็นพ่อยังไง แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่นาธานจะเป็นเด็กยังไงส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าผมเป็นพ่อยังไง แต่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือพระคุณของพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของผมในฐานะที่เป็นพ่อนะครับ ผมก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยที่ผมก็ได้ขอโทษนาธานก็ได้ affirm เขาว่าเขาเป็นเด็กที่ดีเขาก็ เออ พอเขาพูดด้วยความน้อยใจว่า ผมคิดว่าเพื่อนเขาว่าดีแต่เขาไม่ดีใช่ไหมเขาก็จ่อยนะครับแต่พอผม affirm เขาว่าเออนาธานเป็นเด็กดีมากนะเขาก็แทบจะร้องไห้ทีเดียวเขาก็รู้สึกว่า สิ่งนี้มันกระทบกระเทือนใจเขามากอยู่ ดังนั้นนะครับก็คือว่าถ้าเราคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า เราทำถูกไหม เราทำไม่ผิดหรือเปล่าถ้าเราคิดว่าชีวิตของเราขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเท่านั้นเนี่ยเราจะรู้สึก ผิดหวังกับตัวเองตลอดเวลาเราจะรู้สึกล้มเหลวเราจะรู้สึกหมดหวังเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะไม่ดีขึ้น แต่ว่าถ้าเราเข้าใจพระคุณของพระเจ้าว่า ชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย ส่วนใหญ่ ส่วนมากขึ้นอยู่กับพระคุณของพระเจ้า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความล้มเหลวของเราหรือว่าความเก่งหรือการกระทำที่ถูกต้องของเราอย่างที่บอกไปนะครับถึงแม้ว่าชีวิตของไอการกระทำที่ถูกต้องหรือผิดเนี่ยหรือความผิดพลาดเนี่ยมันจะส่งผลต่อชีวิตเราแต่ก็น้อยกว่าผลของพระคุณของพระเจ้าในชีวิตเรานะครับ เอ่อดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับก็คือว่า ให้ให้เราได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราเข้าใจว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับพระคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่จะให้ความหวังกับเรา และสิ่งที่จะช่วยเราได้มาก เอ่อมาดูสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขียนต่อไปเรื่องพระคุณนะครับในโรมบทที่ห้า ในโรมบทที่ห้าผมก็เลย แยกข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยออกเป็นออกเป็นสี่วรรคนะครับเดี๋ยวจะลองคุยกันทีละวรรค ในโรมบทที่ห้าข้อหนึ่งบอกว่า ฉะนั้นในเมื่อเราพ้นผิดได้โดยการมีความเชื่อ ฉะนั้นในเมื่อเราพ้นผิดได้โดยการมีความเชื่อ การเชื่อในพระคุณของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราพ้นผิดคำว่าพ้นผิดก็หมายความว่าเมื่อพระเจ้ามองลงมาเนี่ยพระเจ้าไม่เคยรู้สึกเลยว่าเราไม่ดีเมื่อพระเจ้ามองลงมาเนี่ยพระเจ้ารู้สึกโอเคกับเราพระเจ้ารู้สึกว่าเราเนี่ยดีพอพระเจ้ารู้สึกว่าเราเนี่ยใช้ได้พระเจ้ารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นที่พอใจของพระเจ้าอันนี้คือความหมายของคำว่าพ้นผิด ซึ่งซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากการพยายามทำตามกฎบัญญัติให้ดีถึงมาตรฐานของพระเจ้าแต่เกิดจากความเชื่อในพระคุณของพระองค์ ในวรรคต่อมาเราจึงมีสันติสุขกับพระเจ้าโดยผ่านพระเยซูคริสต์เจ้าของเราเมื่อเรามีความเชื่อในพระคุณเราจึงมีสันติสุขในใจเราจึงมีความหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นเพราะเรารู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำที่ถูกหรือผิดของเราแต่ขึ้นอยู่กับพระคุณของพระเจ้ามากกว่า ในข้อสองนะครับวรรคแรกเราได้รับพระคุณที่ประสบนี้นะครับเราได้รับพระคุณที่ประสบนี้เพราะเรามีความเชื่อในพระองค์และเมื่อเราเชื่อในพระคุณของพระเจ้าเนี่ยเราก็มีประสบการณ์กับพระคุณของพระองค์เรามีประสบการณ์ว่าพระคุณของพระเจ้าเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของเราชีวิตของเราเนี่ยได้รับผลจากพระคุณมากกว่าผลของความผิดพลาดของเรา และวรรคสุดท้ายนะครับและเราชื่นชมยินดีที่มีความหวังว่าจะได้ร่วมในพระบารมีของพระเจ้าเราก็เลยมีความหวังว่าชีวิตเนี่ยมันจะดีขึ้นดีขึ้นจะดีขึ้นจนถึงกระทั่งวันจนถึงวันที่เราไปอยู่กับพระเยซู ดังนั้นผมก็จะสรุปอีกครั้งนะครับว่าถึงแม้ว่าการกระทำของเราเนี่ยที่ถูกหรือไม่ถูกเนี่ยมันจะส่งผลต่อชีวิต ระดับหนึ่งแต่พระคุณของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่านั้นและชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับพระคุณของพระเจ้าก็ดีกว่าที่เราจะพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าดีกว่าอ่าดีกว่าที่เราจะพึ่งพา ความสามารถของตัวเองในการทำสิ่งที่ถูกและก็ไม่ทำสิ่งที่ผิด เออผมก็จะพูดต่อไปอีกหน่อยนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าชีวิตเราเนี่ยเป็นชีวิตที่พึ่งพาพระคุณจริงๆเป็นชีวิตที่เข้าใจพระคุณจริงๆแล้วก็ใจเราเนี่ยก็สัมผัสพระคุณของพระเจ้าจริงๆเนี่ย เราจะเป็นยังไงนะครับ ในโรมบทที่เจ็ดก็บอกว่า โรมบทที่เจ็ดข้อสี่นะครับเช่นเดียวกันพี่น้องเอ๋ยท่านได้ตายจากกฎบัญญัติแล้วโดยการตายของพระคริสต์ท่านจะเป็นคนขององค์ผู้ได้ฟื้นคืนชีวิตจากความตาย เพื่อเราจะได้เกิดผลเพื่อพระองค์ แต่เปาโลก็บอกว่าถ้าเราเข้าใจจริงๆเรื่องพระคุณใจของเราสัมผัสพระคุณเราก็จะไม่พยายามที่จะ ทำตัวให้ดีถึงมาตรฐานของพระเจ้าอีกต่อไป แต่เราเนี่ยจะนับว่าเราเนี่ยเป็นคนของพระเจ้าเราจะนับว่าเราเนี่ยเป็นของพระองค์เราไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเองแต่เราเนี่ยเป็นของพระองค์ บอกว่าโดยการตายของพระคริสต์ท่านจะได้เป็นคนของพระองค์ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจพระคุณจริงๆเราก็จะถือว่าเราเนี่ยเป็นของพระเจ้า เราจะพยายามที่จะไม่ทำสิ่งที่เราอยากทำซึ่งเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้อยากให้เราทำเราจะพยายามทำในสิ่งที่ เราถึงแม้ไม่อยากทำแต่เรารู้ว่าพระเจ้าอยากจะให้เราทำเพราะเราถือว่าเราเนี่ยเป็นของพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อใจเราสัมผัสพระคุณจริงๆเมื่อเราเข้าใจพระคุณจริงๆแล้วก็สุดท้ายเพื่อเราจะได้เกิดผลเพื่อพระเจ้าและชีวิตของเราก็จะจะถวายเกียรติพระเจ้านะครับเมื่อคนมองมาที่เรา เขาก็จะเห็นว่าเออสาวกแท้เป็นอย่างนี้แหละแล้วสิ่งที่ที่ดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นนะครับถ้าเราเข้าใจพระคุณจริงๆเราเข้าใจพระคุณเราสัมผัสพระคุณเราก็จะดำเนินชีวิตอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอ่อ มีคริสเตียนบางคนที่ไม่เข้าใจพระคุณนะครับ เขาก็จะมีชีวิตแบบนี้ ในโรมบทที่หกข้อหนึ่งบอกว่า แล้วเราจะว่าอย่างไรเราควรทำบาปต่อไป เพื่อว่าพระคุณจะได้เพิ่มขึ้นอย่างนั้นหรือคนที่ไม่เข้าใจพระคุณก็บอกว่าถ้าพระคุณยิ่งใหญ่กว่าความไม่ดีความบกพร่องของเรานะเราก็ทำบาปทำชั่วไปสิทำไปให้มากเลยเพราะว่าพระคุณก็ยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของเราอยู่ดี คริสเตียนที่ยังไม่เข้าใจพระคุณคริสเตียนที่ยังไม่สัมผัสพระคุณก็คงจะคิดอย่างนี้คิดว่าเนี่ย ไหนๆก็มีพระคุณเราก็ทำบาปต่อไปเรื่อยๆไม่เห็นเป็นอะไรเลย จริงๆถ้าเกิดเรามีความคิดแบบนี้นะครับอาจารย์เปาโลก็ก็เรียกว่าเป็นคนที่ย่ำยีพระคุณแล้วก็ พระคำที่ผมจะมาบอกพี่น้องก็คือเป็นก็เป็นข้อนี้นะครับถ้าเราไม่เข้าใจพระคุณเราย่ำยีพระคุณ พระเจ้าก็ทำแบบนี้กับเราฮีบรูบทที่สิบสองข้อหกเพราะพระเจ้า เพราะพระผู้เป็นเจ้าฝึกคนที่พระองค์รักให้มีวินัย และพระองค์ลงโทษทุกคนที่พระองค์รับไว้เป็นบุตรผมก็เห็นว่าถ้าคริสเตียนไม่เข้าใจพระคุณย่ำยีพระคุณเห็นว่าพระคุณเป็นช่องทางในการทำตามใจตัวเองและการทำบาป พระเจ้าซึ่งรักเรามากก็จะตีสอนเราพระเจ้าก็จะอนุญาตให้สิ่งลำบากต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตเพื่อให้เราดีขึ้น ผมรักนาธานลูกของผมผมก็ตีเขานะครับเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกผมก็ลงโทษเขาผมก็ตีเขา ก็วันนี้นะครับผมก็อยากจะหนุนใจ พี่น้องนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคริสเตียนที่ที่อยากจะมีชีวิตเพื่อพระเจ้าอยากจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าซึ่งก็สะท้อนว่าพี่น้องได้เข้าใจพระคุณได้สัมผัสพระคุณแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมันจะดีขึ้นแน่ๆเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งไม่ดีที่เราทำสิ่งไม่ดีที่เราทำหรือสิ่งที่ดีที่เราทำเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตของเราเนี่ยน้อยกว่าพระคุณของพระเจ้านะครับก็ให้เราพักพิงในพระคุณมีความเชื่อมีความหวังว่า ชีวิตของเราจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเรารู้สึกท้อแท้ใจรู้สึกหมดหวังในช่วงนี้นะครับก็มีคำอธิษฐานเป็นตัวอย่างให้นะครับเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ข้าพระองค์ยังผิดพลาดบกพร่องในเรื่องเหล่านี้ แต่ขอบคุณสำหรับพระคุณที่ยิ่งใหญ่กว่าขอบคุณที่พระคุณของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่าความผิดความผิดพลาดของข้าพระองค์ในเรื่องที่พูดมา ข้าพระองค์เชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นจะถวายเกียรติมากขึ้นเพราะพระคุณของพระเจ้า ก็อยากจะให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับแล้วก็ในเวลานี้อยากจะ ร้องเพลงนมัสการด้วยกันสักหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็อยากจะให้เราได้ได้อธิษฐานตามที่ผมขึ้นสไลด์ไปนะครับก็บอกพระเจ้าว่าเรารู้สึกว่าเราก็เห็นว่าเราก็ยังบกพร่องในเรื่องนี้แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระคุณของพระองค์ก็ยิ่งใหญ่กว่าความบกพร่องที่เรามีและก็ขอบคุณพระเจ้าที่ที่เราเชื่อว่าชีวิตของเราจะจะดีขึ้นจะถวายเกียรติพระเจ้ามากขึ้นเพราะพระคุณของพระองค์